เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครเอาตุ๊กตาให้หนูล่ะลูก คิดถึงจังเลยคิดถึงหนูไหมคะ วันนี้ยายยุ่งมากเลย เพราะว่าย่าก็มาพ่อก็มา
ชูไผ่
แม่ก็มาน้าอาร์ตก็มา ทุกคน เป็นครอบครัวใหญ่เลยมาวันนี้ หนูยายก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่บ่ได้ไล่เด้อ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ช่วงวันที่ หกอยู่นะคะยายก็ไลฟ์ได้เหมือนเดิมยังไม่ได้ผ่านวันไปไหนเลย ขอบคุณห้าร้อยเก้าสิบสองท่านค่ะ
นอนแล้วนอนแล้ว
อืมนอนแล้วนอนนะเอาเอาเอาหมอนให้น้องเลยลูกเอาหมอนให้น้องก่อนเร็วเออเอาหมอนให้น้องอ่ะ หมอนให้น้องนะอันนี้อ่ะ อันนี้ของยายอ่ะ ของยายไปให้น้องอ่ะ น้องไม่รู้จักรหัสหรอกน้องเปิดไม่ได้ จ้ะ จ้ะโอเคโอเค
ก็ปีมี
เออเราไปคิดไปคิดก็ไปตับไปเถอะ โทรศัพท์เปิดไม่ได้นะคะเพราะแม่มันมีรหัส อ่ะคุยกันเลยลูกคุยกันสองคนคุยกันยังไงเวลามีคนโทรเข้าหนูรับไหม หนูรับโทรศัพท์นะ อ่าคุยกันคุยกันเอาคุยโทรศัพท์กันนะ อ่ะอ่ะ เอาเอาของยายนั่นแหละเอาของยายหนูเอาของยายลูก อันนั้นให้ให้พี่เนาะให้พี่เนาะอ่ะเอาหนูเอาของยายนะของยายก็คุยได้นะ อืมคุยได้อยู่ เอออะไรไหนไหนยายดูสิอะไรอยู่ก้น อ๋อเดี๋ยวยายดูก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงยายดูก่อนนะคะอะไรติดก้นหนู นะคะ
ติดตัวหนู
ติดก้นหนู ยายดูก่อน อ๋อ <laughs> มันใส่กางเกงมันมันอยู่เกมดากเขาแหมแอนแพมเพิร์สอะ <laughs> แพมเพิร์สเข่าแงม
อะไร
เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เก็บ ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอ
นอนนอนนอน นอนนอน
ขาวแล้วพี่น้อง ให้ดำหมดก่อน อยู่กับเด็กๆนะคะวันนี้เด็กๆมา อ่าเป็นเพื่อนคุณพ่อนะคะ เด็กๆมาเพื่อนเป็นเพื่อนคุณพ่อคุณพ่อทำงานอยู่ใกล้ๆอยู่บ้านดอนบมนี่กันอีหลาก็เลยมาน้ำเพื่อนเพื่อน อีหลามาอาบน้ำพี่ได้มาอาบของน้ำอีพ่อ อาบอุ่นเพื่อนว่าอาบอุ่น
เนี่ยนี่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 
อ่า ไหนลูก เก็บหน่อยอ่าคุณแม่มาด้วยนะคะ มาให้เป็นกำลังใจคุณพ่อนะคะคุณพ่ออยู่ใกล้ๆหนูก็มานะคะ
มาเลย ทำไฟ
ของพลอยเดี๋ยวลูกมันคือผ่ามันคือขึ้นไหมสิมันก็น่ะย้ายเบิ้งกัน เก้ามันคือว่าขึ้นมันคือว่าอยู่ โอ้ย อืม
โอ้ไม่สิ
อืมอาจจะแมน แม่จ๋าโอ้ยพ่อจ๋า พ่อไปพ่อเรียกแล้วไปคนเดียวไหมพ่อ เอาสองคนไปเอาโทรศัพท์มาลูกโทรศัพท์มาให้ยาย <laughs> สวัสดีค่ะ เต้าแฝดไปรับนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะก่อนลูก อยู่น้ำคุณยายก่อนนี่ พอดีคุณ แม่แม่เจ้าภาพเพิ่นมา อีหลาไปถ่ายรูปแล้ว คุยกับยายถ่าด้วยจ้าพี่น้อง เอ้าคือพอเห็นคอมเมนต์เนาะวันนี้เนาะ คอมเมนต์